โอ้ยมึงพี่น้อง พี่นะเห็ดผึ่ง ผึ่งตระกูลขาลายคือกันนี่เห็ดผึ่งค่ะดอกแข็งดอกอ้วนดอกใหญ่ ดอกงามคัก ป๊าดมึง เบิ้งนี่ <laughs> เจ้ากำเจ้าเอามือกำมึงสิมึงพี่จอม มึงเนี่ย ปุ้ยพุ่นน่ะ มันคืออุดมสมบูรณ์คักแน่แท้กำบ่หุ่มเลยแหม ปุ้ยขามันน่ะแกงดอกเดียวอิ่มเลยเด้นี่ ตุ้ยพ่อแม่พี่น้องมึงมูเจ้ามึงเห็ด อันนี้เห็ดเผิงเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงตระกูลขาลาย หัวสม ว่าสั่นพี่เขาเจ้าว่า นั่นเนาะแต่อ่อนซ้อนเนาะ อุ้ย มันมีอีกบ่ล่ะอยู่ใกล้ๆหามึงในเปียง สิได้อีก ต้องไปแกงใส่กันเนาะ พี่น้องว่าพ่อเห็ดอีกแล้ว พ่อเห็ดเผิง พ่อเห็ดเผิง เห็ดเผิงน้อย นั่นนะ อันนี้เห็ดเผิงน้อยบ้าน เขาเอิ้นเห็ดเผิงน้อย นั่นนะ นี่นะ อันนี้ก็กินได้อยู่ด้วยนี่ค่ะอันนี้เคยกิน ดอกน้อยๆ ปกติมันสิมีหมู่มันดิค่ะมันเกิด อยู่จั่งซี้ แต่มันคือบ่มีหมู่มันค่ะ หมู่มันเขาสิเอาไปหรือมันผู้อื่นเขาก็เก็บ คือว่าหั่นล่ะ มันบ่ได้เก็บแต่เราผู้เดียว
มันฝรั่ง
เห็ดโคนฝรั่งเขาเอิ้นใส่เอาขึ้นมาเบิ่งกันนะ
เออ
แม่นอีหลีติ
เออ เออนี่เห็นไหม นี่
อ๋อ
คือเห็ดฟืนพือเอ็นเห็ดฟางบ้านเฮานะ
นั่นเห็นไป
ไปป่นกระแซบ
ติ นั่นพ้ออีกแล้วตัวพี่น้อง คนบ่รู้จักเห็ดก็เป็นแนวนี้ล่ะ <laughs> มันต้องมากับผู้เชี่ยวชาญเดะ สมาผู้เดียวมันบ่รอดเดะ <laughs> เก็บเห็ดเบี้ยไปสู่ผัวกินซะบ่ <laughs> เก็บผู้เดียวปนกันอาญาบ่ไหว <laughs> เก็บเห็ด
อากาศเย็นพี่น้องเอ้ยเป็น
เอาไปแกงสู่สามีกินก็บ่ไหวเด้อติ
ผัวฉันแม่นถามย้ำแล้วย้ำอีก
เธอเฮ็ดเห็ดหยังให้ฉันกินติ
ผัวฉันว่า คือรู้จักแค่แน่นอน
พี่สมอันนี้มันเป็นใบไม้อ๋ออันนี้มันเห็ดตัวนี่เอาไม่ใช่สมจะย่างกายเห็ดไปตัวนี่ มันเป็นใบไม้หรือมันหยังว่าซั่นวะ มันเห็ดตัวน่ะพี่น้อง ผู้นึงก็ย่างไวๆไปนี่
เอาคนมันก็เดินมาเดี๋ยวเห็นดูตาอันเฮ็ดดอกน้อยๆทางพุ่นบ่คือทางบ่เห็น
ดอกเห็ดคักๆนี่แล้วนั่นนี่
เดี๋ยวตาเพิ่นมันก็เป็นของเฮาจังซั่น
มันเหลือตากันเอง <laughs> ดอกใหญ่ดอกใหญ่พร้อมเจ้าคือบ่เห็นบ่
มันก็บ่เห็นเนาะคนมันบ่เห็นเฮ็ดจังได๋ว่าก็นอน ถ้ามองมาจากทางนู้นสิเห็นแล้วมองมาทางนี้ ถ้ามันจะเป็นของอ่อนมันก็เป็นของอ่อนละอ่อนเอ้ย
<laughs> อันนี้อีหยังนี่นี่เฮ็ดหยังนี่ เนี่ย
อันนั้นบ่แม่นน่ะเฮ็ดฉันบ่รู้จักดอกอันนั้นฉันบ่รู้
เจ้ามึงดอกน้อยมันเจ้าสิเหยียบอยู่นั่น
เออก็ข่อยมาดูดอกน้อยมันแหละตาข่อยเห็นแต่ดอกน้อยจักมาดอกใหญ่ข่อยบ่เห็น
นี่นี่นี่เห็นไปดอกใหญ่มันนี่ แม่นบ่แม่นอยู่ตัวนั้น
เออแม่นภาษาเฮ็ดเพิ่นก็นั่นล่ะเพิ่น
<laughs> มันแม่นอยู่ตัวนั้น โอ้ยนายเก็บเห็ดเก็บหญ้าหมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องเจ้าเบิ่งสีใบไม้ <laughs> ก็สิเทียบสีใบไม้กับสีเห็ดสู่เบิ่ง มันเป็นตาคนตาลายเพิ่นจังซั่นน่ะ
มันก็ตาลายหมดค่ะ
ใบไม้มีหลากหลายสี สีใกล้เคียงสีแบบ คือเดะเลยก็มี โอ้ย บ่ธรรมดาตัวนี้ มันไม่ใช่แล้วนะเนี่ย มันไม่ใช่เลย <laughs> มันไม่ใช่แนวนะเนี่ย
มา
ไปเฮาไปต่อพี่น้อง ว่าสิไปใด สิได้พอแกง
ถ้าเดิน
สิได้พอแกงพอป่นบ่มื้อนี้
อยู่ป่า ถ้าเดินอยู่ป่าค่ะหรือถ้าอยู่ป่าเดิน อยู่ป่าเฮ็ด คือ บ้านเฮาก็สิเฮ็ด
ย่างก็ย่างแต่นำก้นกัน แทนที่สิแยกกันไปหาติ มันสิแยกได้จั่งใดเนาะผู้หนึ่งก็ย้านแต่หลงป่า <laughs> ห่างไปบ่พอ100 เมตรก็ฮ้องเอิ้นแต่กัน <laughs> คือบ่แยกกันย่างเพิ่นว่า
ตอนตามกดกันมันก็ได้
คือจังมันอยู่ใน ปุ่มอยู่ในพวง ไปสายต่อ ขึ้นไปทางพุ่นแต่บัดนี้ ทรงคือจังมันสิมีอยู่ดิ ผู้นำทาง โปรเฟสชั่นอล พี่น้อง มาพ้อเห็ดคอยูหวาน แล้ว ฮอยคน โอ้ย มันเฒ่าแล้ว มันสิเฒ่าแล้วเด้นี่ มันจั่งใดหมู่เจ้าว่า พอเอาได้อยู่ดอกเนาะ ตัดถิ่ม เอาไปแกงใส่กันกับกลุ่มหมู่มัน นี่ค่ะ มันเป็นดอกจั่งซี้ เห็ดคอยูหวาน ถ้าถมไว้ ถมไว้ <laughs> มันสิมีหมู่มันอยู่ใกล้ๆอยู่เดะเนาะ ถ้ามันเห็น พี่สมหนูได้เห็ดคอยูหวานอยู่เดี๋ยวเด้ หนูว่าคันมันเห็นแล้วมันสิบ่เห็นหมู่มันอยู่ใกล้ๆอยู่บ่ แล้วเขาเอาหมู่มันไปแล้ว หนูได้เห็ดคอยูหวาน พักอีกแล้วพี่น้อง ผู้ข่อยบ่ได้เห็ดซ้ำ บ่ได้เห็ดแล้วพากันพามีแต่ เซาเมื่อยแดดออกนั่งอาบแดด <laughs> นั่งอาบแดดกินกาแฟกันมา กินขนม
เอา เอา เอาหน่อยหรือเอาหลาย
จะบ่หลายดอก ป๊าด คือหลายคักแน่แท้
เอา
เดี๋ยวเมื่อกี้
โดบ โดบ
เอามาถ่า เอามาให้กลุ่มอื่นกินนำติ <laughs> ผู้อื่นมาพ้อๆอยู่ข้างทาง ย่างมาพ้อกัน พวกเจ้ากินกาแฟบ่ <laughs> ถามเขา อีหลีคนมาหลายอีหลีเด้อเนาะ ป่านี่เนาะ
หาป่าใหม่ได้แล้วเอง
คือแฟนหนูว่าล่ะ หมู่เธอต้องพากันมาหาหม่องใหม่เก็บ มันบ่ได้เลย ต้องกินกาแฟ แดดมา แดดออก เอาพี่สมเจ้า กินคิดแคทนี่ คิดจะพักคิดถึงคิดแคทคือเขาว่าน่ะ อันนี้ไหม เอาไป ใส่มันเป็นสองแผ่น
คือแท้
นั่นก่อน
เขาปูผ้าให้นั่งเอากระต่าไปตั้ง
นางมันจังสิบ่เปียกดาก
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เข้าป่าแล้วเป็นหวัดศีรษะศีรษะ
อากาศเย็นเด้ แต่ว่าเราสิได้พอน้อยบ่มื้อนี้ เราเป็นตาคือเดะ ลงสถานการณ์แล้ว คุณนายวันฮอดจักโมงเนาะมื้อนี้ นี่มันจักโมงแล้วล่ะฮึ
มันกี่10 โมง
ฮะ
มันกี่10 โมง
ปัดโธ่ <laughs> เห็ดบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่
พักสองที่สามที่แล้ว
<laughs> มันบ่เห็นมันบ่มีเห็ดเนาะ มันเริ่ม
ไม่ใช่บ่แม่นฝนมันทิ้งช่วงวางอะ เห็ดมันบ่ทันได้เกิด พอฝนตกมาเห็ดน้อยมันเกิดเห็นบ่ทั้ง มันดอกน้อยเกิดหลาย มันที่อีกจักหน่อยมันสิขึ้นหลายแต่คนที่บ่มาเก็บคนที่คิดว่ามันหมดแล้ว
โดบกาแฟแล้วมันสิเหลียวเห็นดอกเห็ดมา
มันต้องเห็นไหมเนาะ
กินกาแฟแล้วให้มันแนมเห็นดอกเห็ดนี่ โอ๊ย
แบตหมดแล้ว ปิดมันซะ มันหมดแล้วแบตอะ เสียดายมัน เอาไปถ่ายแนวอื่น
เอาไปถ่ายเห็ดไง มันก็ยังเห็นเห็ดนี่แหละอยู่ในหั่น ในอุ้มนั่น
มันก็เคยมีเปิดดูอะ
เปิดไปพ้อหมูป่าซะล่ะ
มันบ่มาอยู่ดอก
<laughs> มันบ่แม่นดอกพี่สม แดดมันส่องซื่อๆ มันหายากหาเย็นอีหลีเดี๋ยวนี้ โอ้เจ้า
ถ่ายรูปก่อน
เบิ่งพี่น้องพ้อเห็ดเผิ้งขาลาย พุ่นนะ เห็ดผึ้งขาลาย ดอกงามดอก สวยงามคัก
มันแหละบ่แม่นว่าบ่เก็บ ถ่ายรูปก่อน
เบิ่งพี่น้องพ้อเห็ดเผิ้งขาลาย พุ่นนะ เห็ดผึ้งขาลาย ดอกงามดอก สวยงามคัก
มันมีหมู่บ่
ฮะหาหมู่มันไว้พี่สม
มันเคย
เบิ่ง สิเก็บให้เบิ่งพี่น้อง สิเก็บให้เบิ่ง ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่งเห็ด ดอกอันนี้ ดอกอ่อน ดอกงาม ดอกแซ่บนี่ แกงนี่ บักอย่างแซ่บเลยเด้นี่ แม่นบ่ แถวนี้มันเคยขึ้นแม่นบ่พี่สม โปรเฟสชันนอลสำหรับเห็ดนี่ เบิ่งพี่นะ ต้องหามึงอยู่ไกลๆ ขนาดเห็ดเผิ้งหวานมานี่ สิบ่อยากบรรยายแล้วเนาะ มันก็สิขึ้นโพโวเพเวอยู่เนาะ หาหมู่มันหน่อยพี่สม
มันเคยเกิดเป็นหมู่
เบิ่ง สิเก็บให้เบิ่งพี่น้อง สิเก็บให้เบิ่ง ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่งเห็ด ดอกอันนี้ ดอกอ่อน ดอกงาม ดอกแซ่บนี่ แกงนี่ บักอย่างแซ่บเลยเด้นี่ แม่นบ่ แถวนี้มันเคยขึ้นแม่นบ่พี่สม โปรเฟสชันนอลสำหรับเห็ดนี่ เบิ่งพี่นะ ต้องหามึงอยู่ไกลๆ ขนาดเห็ดเผิ้งหวานมานี่ สิบ่อยากบรรยายแล้วเนาะ มันก็สิขึ้นโพโวเพเวอยู่เนาะ นี่เห็นบ่ เห็นแล้วมันก็สิอยู่ใกล้ๆกันจั่งซี้ เห็ดเผิ้ง เผิ้งน้อย พออยู่หวาน เบิ่งพี่น้อง อันนี้เห็ดอันนั้นเนาะ เห็ดเผิ้งขาลาย กับเห็ดอัน เห็ดเผิ้งขาลายกับเห็ดอีหยัง เห็ดหน้านวลบ่ เขาเจ้าเอิ้น เนี่ยเก็บได้
เห็ดฟางบ้านเฮา
นี่คันเอาไปแกงอัน แกงหน่อไม้เนาะ แกงเปอะจั่งซี้เนาะ แซ่บบักอย่างคักเลยเด้นี่พี่น้อง เห็ดอันนี้ แต่ว่ามันบ่ทันได้หลาย มันบ่ทันได้ออกคัก มันออก นี่เห็นไปดอก เห็ดหน้านวล มันบ่ทันได้อันออก คันมันออกหลายๆนี่ก็เป็นตามาเก็บม่วนอยู่ดอก โอเคเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามรับชมช่อง Family Fors พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย Hej då Hej då.